ฝ่าบาทกำลังอยู่กับสนมคนใหม่
วันนี้มาสั่งยำเอ็นแก้วนะคะ
เขาบอกว่าเขาไม่ใช่หมอหลวง รักษาโรคไม่เป็น
พี่มิวชอบทานมากเลยยำเอ็นแก้วนะคะ นี่เอ็นแก้วแบบนี้
อะไรกัน
ร้านน้องเป็นแค่ร้านรถเข็นนะคะ แต่อร่อยมากขอบอกเอาไม่เผ็ดนะคะ
เจ้านายหญิงไร้ความสามารถเช่น ก็เชิญมาไม่ได้
จ้า
<laughs>
เจ้า
เป็นคนไม่กินเผ็ดแต่อยากกินยำนะคะ
อาอา
คือรสชาติอย่างอื่นอร่อยหมดเลย
อา
เปรี้ยวหวานเค็มแบบพอดีพอดีอ่ะ
ข้า อา
ถึงแม้จะไม่เผ็ด
ใส่พริกนิดนึงนะคะ
นิดนึงค่ะ
ท่านหญิงผู้สูงศักดิ์ความรู้สึกเมื่ออยู่ชั้นสองนอกเหนือเป็นอย่างไรบ้าง
เมื่อวันก่อนนู้นมาซื้อเส้นเขาแบบโอ้โหกรอบมากเลยติดใจ คุณน้องแม่ค้าขายมานานยังคะ
จ้ะได้ น่าจะสองปีได้
สองปีแล้วเนาะพี่มิวมาอยู่นี่ปีหนึ่งพี่มิวก็เห็นประจำเนาะหยุดเคยหยุดอยู่เนาะหยุดวันอะไรคะ
อ่า จ้ะ ไม่ค่อยมีวันหยุดจ้ะนอกจากแบบมีธุระไปไหน
อ๋อ ไปธุระอ๋อ เดี๋ยวดูเขาทำเสร็จแล้วนะคะ จะถ่าย location ให้ดูว่าเขาอยู่แถวไหนนะ วันนี้วันหยุดพี่มิวไม่อยากบอกเลยว่าเพิ่งตื่น <laughs> ตื่นค่ำเลย นี่น่าอร่อยหรือเปล่า ขอซูมดูใกล้ๆเลยนะคะนี่
จ้า
อุ้ยเส้นเป็นเส้นใสมากเลยค่ะทุกคน นี่มานะมานะ อืม น่าอร่อยมาก ขอบคุณน้องมากนะคะ เดี๋ยวถ่ายร้านให้ดูนะคะว่าอยู่ตรงไหนนี่
จ้า
เขาเรียกอะไรดีอ่ะ หลังแหลมทองอ่ะ จะอยู่ช่วงเนี้ยใกล้ๆกับ พี เอส Toy นะคะ แล้วเนี่ยแยกไปทางนี้ก็ไปทางบ้านของพมิวได้ใช่ไหม นี่ยำแซ่บ ร้านของน้องเขานะคะ มีเมนูแนะนำนะคะ เดี๋ยวถ่ายเมนูให้ดูค่ะ นี่ยำวุ้นเส้นห้าสิบยำมาม่าห้าสิบยำหมูยอหกสิบยำเส้นเล็กทะเลเจ็ดสิบ ยำมาม่าเจ็ดสิบยำวุ้นเส้นรวมแปดสิบยำมาม่ารวมแปดสิบนะคะ มี ยำปูม้ายำกุ้งสดก็เจ็ดสิบนะจ๊ะอุ้ยมอเตอร์ไซค์จะชนหนู <laughs> นี่นะคะ รถเขาจะวิ่งเข้าออกตลอดนะคะ น้องก็จอดอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้นะคะ เขาจอดตรงมุมนี้นี่รถพมิวก็จอดตรงนี้เลย เห็นไหมคะ ใครเคยทานตรงนี้มั่ง คอมเมนต์มาเลยว่ารถจะชนก้อน ขอบคุณมากนะคะ <laughs>